Have you cooked me tourist food?
Yes. <laughs> No, when you go to, have you seen chicken when they fry when you go to tourist area? Yes.
Yes.
ใช่ มันต้องทอดไก่ก่อน
It's like K F C with a few other things.
Yes, it's like K F C, yes.
Mmm. That's good.
อร่อยไหม อร่อยจริงๆเหรอ
It's one of my favourite things. Sweet and sour chicken.
อืม
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานไก่
เปรี้ยวหวานไก่ผัด หวานข้าว Which sounds a bit like rice.
ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน ก็นะครับเรามาทอดไก่กันก่อนเนาะ นี่นะครับ ที่จะไปทำผัดเปรี้ยวหวานไก่กันนะครับ เราต้องทอดไก่ก่อน ไก่นี่คือคลุกแป้งแล้วนะครับ แป้งทอดกรอบ ก็นะครับไก่ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เหลือง เหลืองกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็น นี่นะครับ ไก่ของเราที่จะทำทอดผัดเปรี้ยวหวาน ก็นะครับของที่ต้องใช้วันนี้ที่จะทำไก่ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะครับ ก็จะมีไก่นะครับ ไก่ที่ทอดแล้วเนาะ มีกระเทียม หอมหัวใหญ่ พริกหวานเขียว พริกหวานแดง สับปะรด แตงกวา นะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ ต้นหอม ของเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีน้ำมัน ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมนะครับ ซอสมะเขือเทศ พริกไทย แล้วก็น้ำตาล พริกกระเทียม ตามชอบเลยนะครับ ซอสหอยนางรม โอเค ซอสมะเขือเทศนะครับ เนาะ ก็ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ พริกไทยคลุกเคล้ากันเข้ากันเสร็จแล้วก็เราก็มาใส่ไก่กันเลยนะครับ นี่นะครับไก่ ไก่ที่ทอดแล้ว แค่นั้นเองครับ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ของเราโอเคครับ เราก็มาใส่มะเขือเทศ สีสันน่าทานมากเลยครับ ต้นหอมซอย เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m อ c นะครับ ก็วันนี้ทำอะไรนะครับ วันนี้ What do we have today?
I don't know, what is it?
What is it? You see it?
Sweet and sour chicken.
ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานไก่
Pad Priyawan Gai.
Yeah ผัดเปรี้ยวหวานไก่
Pad Priyawan Gai.
ใช่นะครับ
Okay,
เนาะ
let's try it. Quick.
เอาไปดู <laughs> เวทได้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับเดวิดหิวข้าวแล้ว เนาะเดี๋ยวให้เดวิดกินข้าวก่อนเนาะ
Were we short of chicken?
No, it's a lot of chicken in there.
Mm.
Three pieces.
I think the chicken's hiding.
<laughs> ไก่ทอดแล้วมันหดอะ <laughs> I think it's hide because chunk chunk
Shrunk?
เนาะนี่นะครับ ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน
Mmm. That's good.
อร่อยไหมอร่อยจริงๆเหรอ
It's one of my favourite things. Sweet and sour chicken.
อืม มาครับ
So good. There's some chili in.
อืม
Mm.
อืม
Mm.
<laughs> No.
Uh-oh.
<laughs> อีเมลเรื่องเรื่องนี่นะครับ มาครับ
Mm. Mm.
อืมพอดียังร้อนๆอยู่เลยครับ ผัดเมื่อกี้ไง อร่อยมากเลยครับ มาครับมากินข้าวด้วยกัน เนาะมาครับ Are you happy?
Mm.
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม
Mm. I like this. I could eat this every day.
ทุกวันเลยเหรอ No จริงอ่ะ <laughs> ครับ อืม
So many things in this.
Yes. It's like cashew nut without cashew nut. จริงเหรอ อืม
We don't have any cashew nuts.
No.
You could put peanuts in.
No. <laughs> That you call peanut chicken?
Perhaps it'd be a new dish.
No ไม่อืม อันนี้ก็เป็นแบบจานโปรดของเดวิดเลยนะครับ You always like this dish
Yes.
or cashew nut.
One of my favorites. Mm.
<laughs> ดูหน้าด้วย ก็นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีคลิปแบบว่า อ่า คลิปอะไรอะคลิปทำกับข้าวนะครับของเดวิดก็จะมีออกบ้างเนาะ ช่วงนี้เดวิดขยันเข้าครัวนะครับ You like to go to the cooking <laughs> อร่อยนะ เดวิดทำอ่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปออกเร็วนี้แหละครับ ไก่นะครับ ผัดเปรี้ยวหวานทำง่ายมากๆเลยนะครับ
I think there's too much to eat now.
Why?
You'll have to eat it tomorrow.
You can eat, it's fine. Hey, you say no chicken นี่ไงไก่อะ
Oh, it was all hiding at the bottom.
Hiding <laughs> ไก่ซ่อนอยู่ข้างล่างหมดเลย No โทษทีครับ ก่อนเนาะผมเห็นแบบว่าช่วงฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าหนาวของยุโรปใช่ไหม I say it's right now is a start in winter
Where?
in Europe.
Oh yes, not here.
ใช่เนาะก็เห็นเห็นอ่าเพื่อนๆใน YouTube เมื่อเราก็เห็น ก็มีแบบหิมะตกเอยอะไรอย่างเงี้ย
Hmm.
I said I snow.
Snow in Europe?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, it's very early.
Yes, this year is early. Not not really early. In then in Sweden or Finland.
Oh.
Finland อยู่เหนือสุดเนาะอ่านอร์เวย์ไอเซีย
Mm, it's a long way north.
ใช่ อยู่ภาคเหนือของของโลก อืม อร่อยครับ มาครับโอ้ I said come to join us.
Hmm.
Friend.
Would they like some?
Yes.
Very good.
Remember what it's called?
Guy pad something.
เปรี้ยวหวาน
Priwan.
เปรี้ยวหวานไก่
Priwan Guy pad.
No. I mean, you don't have to say stir fry เลย
Priwan Guy.
อือฮึ
Okay. Wine cow. Which sounds a bit like rice.
ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน
And you are only drinking Nam.
น้ำเปล่า is mean plain water is mean water น้ำเปล่า
It's not plain. This came out of the tap. It's very expensive.
น้ำ yes
Nam.
น้ำวันนี้คือไม่มีค่อยมี story เลยนะครับวันนี้ I say we not have much story today. <laughs>
Nothing's happening.
ใช่ก็ยังรอที่แบบว่าออกไปข้างนอกแบบว่าไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังตอนนี้ก็ยังเลยเนาะ I say we not really get out yet, so
Soon.
ใช่ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ มาครับ
We might be able to travel.
อือฮึ What do you think?
Don't know. I have to wait and see. No one's promising a day.
New Zealand, no?
Oh, don't think so. Not yet.
Australia somewhere? How about Western Australia?
No. Their election isn't until March. They won't open up until then. I don't think they'll open up. I think the other states will.
I think too late now. March next year. Mm.
Well, I'm gonna have a bit more.
Yes, have some guy.
Guy?
Yes, have guy.
Don't you want Guy for breakfast?
No, ไม่เอา
You don't?
Have ส้มตำ <laughs> Papaya salad.
You haven't got papaya.
No. <laughs> Cucumber salad.
Cucumber salad.
แตงกวา
Gives you a lot of gas.
But it's cucumber.
It'll give you gas.
<laughs> I can hear that. อร่อยจริงๆนะครับ อร่อย อืม You miss Thailand?
I think it'll be a long time before we can go. Sad.
อืม
I think. No, I'm not crying, it's the chili. It's making my nose run.
โอ้ยอิ่มแล้วเนี่ย อืม
Don't think we'll be allowed to go to Thailand until next year.
ปีหน้าครับคิดว่านะ น่าจะหลายหลายคนนั่นแหละที่อยู่ต่างประเทศนะครับตอนนี้ อืม
Okay.
Shall we say goodbye?
อือฮึ
Okay. I say goodbye.
ก็นะครับ นี่เราก็จะเป็นอ่าไก่ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ หรือว่าเปรี้ยวหวานไก่นั่นเองนะครับ เป็นอาหาร อันนี้ต้องเอาไปทอดก่อนนะ ส่วนมากแบบว่าถ้าใครที่ว่าอ่า this is like um when you're like a tourist area have like this you have to
Tourist food?
no when you're doing like
Have you cooked me tourist food?
yes <laughs> no when you go to have you seen chicken when they fry when you go tourist area yes
Yes.
ใช่ มันต้องทอดไก่ก่อน
It's like K F C with a few other things.
yes it's like K F C yes ไก่ทอดแล้วก็มาผัดนะครับ นั่นแหละครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้นะ ก็เป็นไก่นะครับ เป็นเมนูไก่ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ เดวิดชอบอร่อย อร่อยไหม
All right.
นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.